เอาไปว่าปลาท้าบ่เตะซ้ำ
ฮะ
เกียบมาบ่เตะเลย
อาจ๋า
กับผู้ใด แลกข่าวว่าไอ้
เสียวัดเดี๋ยวนะจบคู่นี้เราผมถ่ายรูปให้นะจบคู่นี้เราถ่ายให้
เสียโอ้โหกินจุฬาขอแก้ไปชิมหน่อยมาแลกข้ามกันมา แลกข้ามกัน
กระบี่อย่าบังกระบี่
มา ปาชาติไอ้ปาไอ้เสียวัด
พี่แกแบ่งผม200
แบ่งไปขอมันนุ่น
เสีย
ออกให้มันก็ออกให้มัน มันเอาคนเดียวตั้ง3,000ขอแบ่งดิมันให้อยู่แล้ว เอากระบี่อย่าบังกระบี่ขอปีศาจมันให้อยู่แล้ว
พี่แกแจบ่ได้เลย
เล่นนิดเดียวมันยืม เพราะมันดิไม่กล้าเอาก็มันเอา
ไอ้เหลือ
แบ่งมันให้เชื่อดิเดินไปดิ
พี่เหลือ
เอาครับ เอาอย่าบังนะครับพี่ชัยกระบี่เสียหมดก็มาถึงเรียบร้อยเอาครับอย่าบังผมเอาครับตะกร้อเดียวครับวันนี้ครับมาดูเจ้าบอลครับตะกร้อสายหลอนปะทะตะกร้อปีศาจครับเอาครับโดนแล้วครับตรงนี้โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ
สองรองสองรอง สองรองสองรอง ไอ้ใช่ตอนราคาไหน
เขา
เอาลอง200
ตะกร้อ
ปัด
โอเค
เล่นบ่ได้ว่าแบ่งบ่ได้กันเลยเนี่ย
ได้อยู่แสงกันแสง
บอกมันบังเลยมันมืดนี่ ดึงขึ้นมาเนาะ เห็นบ่ ดึงขึ้นมันจะแจ้ง เห็นบ่
เอาครับ เอาโอ้อย่าบังครับอย่าบังครับผมตอนนี้ไลฟ์สดอยู่
โอ้ยหนักจังวะ
3-200ใช่
เอาครับกระบี่หลบหน่อยครับกระบี่โอเคขอบคุณมากเอาครับ ปีศาจครับตีตรงนี้เจ้าบอลเกี่ยวได้ครับปีศาจ 1-2 คู่นี้ชิง 10,000 บาทบอลครับ บอลครับเตะลูกนี้โอ้ลูกนี้เน็ตขาด ครับปีศาจเสิร์ฟครับ
เงินเมีย
เอาเงินหายครับเจ้าโอด เอาครับเสิร์ฟมาครับปีศาจครับปีศาจวันนี้เจอตะกร้อสายหลอน2-0นะครับเอาครับ เสิร์ฟไปตะกร้อสายหลอนยังไงครับวันนี้มาเจอตะกร้อปีศาจครับเจ้าบอลครับลูกนี้โอ้โห เอาครับ ขอบคุณมากนะครับเทพโยแชร์แล้วเอาครับปีศาจ1 2ลูกเก่งครับปาดลูกนี้ เอาครับคู่นี้ชิง 10,000 บาทนะครับ แต่ก็สายหลอนมีเยอะวันนี้มาบอกมีราคาให้เยอะโทรมาตั้งแต่เช้าแล้วบอกขอราคาหน่อยปีศาจ เอาครับบอกอยากเจ็บครับอยากเจ็บก็ต้องจัดครับปีศาจหยอดครับเจ้าบอลครับ1 2ครับ3ครับเตะ ลูกนี้เตะออก เอาครับ มาดูคู่นี้ ชิงเงินรางวัล 10,000 บาทนะครับปีศาจปะทะเจ้าบอลตะกร้อสายหลอน สายหลอนหลอนไม่หลอนก็เตะเสร็จต้องตับตรวจเยี่ยวนะครับเอาครับยังไงครับยกล้นครับอย่าบังพี่ชัย ปาดฝานแตงลูกนี้เห็นกระบี่ ยังไง โอ้โห
ไอ้กล่องไม่มักกักบัง
ทำไมคุณชอบบังครับ ไปคุยที่อื่นได้ไหมครับสองคน
หูยว่าเป็นอิสลาม
ผมไม่ให้ปากครับขออภัยด้วย ทำไมต้องมายืนบังครับกระบี่ ก็เห็นผมไลฟ์สดอยู่เอาบังอีกบังเลย
เป็นคนไทยมาชอบเป็นอิสลามเหรอ
อยากเข้ากล้องเขาบอกโอเค รอเข้ม <laughs> รอเข้ม โอเคนะครับไม่มีอะไรครับกระบี่ครับกระบี่น่ารักครับกระบี่แกเป็นคนน่ารักนิสัยดีครับน่ารัก
เดี๋ยวแม่งผม200เด้อไอ้มือที่สนามนี่เปิดประมือชดเชย
นัดผมมาที่ไหนผมเหตุงาน
เอา โยนเลยผู้นั้นโยนเลยผู้นี้มันชดเชยเห็นงานอยู่บ่วะ
อย่าไปเชื่อมันนะมันเหลี่ยมปีศาจฟังเหลี่ยมปีศาจดิ
เบิร์นมันมากค่าแม่
เอาครับปีศาจเซิร์ฟมันมาค้าเหรอผมไม่หยุดผมมีแต่วันทำชดเชยไม่มีวันหยุดชดเชย คนละเรื่องเอาเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนอย่ารีบไปไหนครับกระโดดไปไหนครับเอาครับแบ็คหรือเปล่าอ่านผิดขออภัยด้วย คนละเรื่องเลยจะสู้ตาเหลือได้ติเอาสู้ไม่ได้ก็ต่อมา31ลองให้อ้าวผมไม่เล่นการพนันขออภัย เทพโยเสมอบอลเห็นไหมเทพโยงเสมอบอลนักพงศ์หรือเปล่าอ่านผิดขออภัยด้วยกระบี่บังคับโอเคเอาครับกระบี่ ยืนคุมเชิงอยู่ยังไงครับปีศาจเตะไปลูกนี้ติดหัวเน็ตครับเอาครับเจ้าบอลหน้าเน็ตครับลูกนี้ต้องให้เจ้าบอลตะกร้อสายหลอน โอ้โหเหยียบหายครับ คู่นี้ชิงรางวัล 10,000 บาทนะครับเอาครับเป็นรองคู่เอกนะครับ คู่เอกชิง 16,000 บาทเป็นค่ายตัดใหม่กับค่ายจุฬานะครับหรือว่าค่ายสนามสุข คู่นี้เป็นคู่รองคู่เอกครับลูกหยอดมาแล้วครับเป๋ครับลูก กันแบ็คครับลูกนี้โอ้โห สายันทวิศักดิ์บอกปีศาจจะรอดหรือเปล่าล่ะ
ป้าไผ่
ไอ้แจ้สงสัยจะรอดหรือเปล่าตามเชิงก็ต้องเล่นปีศาจแพ้ชนะต้องเล่นปีศาจเพราะปีศาจเดี่ยวเวทใหญ่ๆมาเยอะลูกนี้ลงครับชัดเจนครับไล่เส้น เต็มเส้นครับกรรมการเกณฑ์หน่วยต้องใส่ตะกอครับ เจ้าบอลแหงหน้ามองกรรมการนิดนึง
บ่แม่นหรอกครับ
เนาะเหลียบตา ค้อนดูนิดนึงเอาครับมันลงครับเจ้าบอลถ้าปล่อยลูกนี้ก็ลงอีกครับเอาครับเจ้าบอลบอลตะกร้อสายหลอนครับยกล้นได้แต่ยืนมองเอาแล้วครับลูกปาด
สองผู้ใดจะช่วยผมเลยสองสอง
เอาครับทักทายเพชรรัตดาวงศิลป์นะครับ แล้วก็ชัดชัยวง
มาชาติมาดิ
ชาชมนะครับเอาครับปีศาจเอาครับยังไงครับ เอาครับตะกร้อสายหลอนบอลหัวเบี้ยวเอาเบี้ยวไม่ออกปีศาจฝานแตงแน่นอนลูกเก่งนุ้ยโอออก โอ้ขอคนนั้นหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นตะกร้อเดี่ยวคู่นี้เป็นรองคู่เอกนะครับชิงเงินรางวัล10,000 บาทเอ้ย10,000 บาทนะครับ
ล็อกไว้กินเลย
เอาครับเสิร์ฟมาเอาปีศาจขาซ้ายลากเข้าไปหน้าเน็ตแล้วก็ปาดตรงนี้ลงนะครับ เอาครับ ทักทายเสียเต้สแกงามนะครับเอาครับนางมาร้ายกับนางซื่อบื้อนะครับเสียจ้อนสวนผักมาชมรองคู่เอกวันนี้นะครับกระบี่เล่นฝั่งไหน เล่นฝั่งไหนเสิร์ฟไปหยอดเจ้าบอลหนึ่งครับบอลตะกร้อสายหลอนลูกนี้โอหลอนจริงๆ
3-3แม่บาวัด
เจ้าบอลสู้ราคานะครับ ปีศาจก็สู้นะครับปีศาจมีแค่ 5,000 ฝั่งเจ้าบอลมีเยอะ
แตกอายุจุฬาบ่มีกินบ่ นี่อย่างวะผมดู
ครับ6-0นะครับสกอร์ไม่น่าขาดครับเจ้าบอลบอกมีให้ทุกราคาครับเอาครับเจ้าบอลครับบอลตะกร้อสายหลอน เตะเสร็จต้องไปตรวจฉี่ เตะเสร็จต้องไปตรวจฉี่ตรวจเยี่ยวนะครับอ้าวมันตะกร้อสายหลอนจริงๆ <laughs> อะไร
โอนไปโอนมาแล้วเขาโอนคืนเรานะอย่าไปทำตลกไปนะ
โอเค สวัสดีครับเพชรรัตดานะครับ เพชรรัตดาครับอ่านผิดขออภัยด้วยเอาครับบอลครับเสิร์ฟมาครับลูกนี้ปั่นมาใช่ไหมปีศาจบอกไม่หลงครับดูเหลี่ยมก่อนครับมงข้ามหัวไปทันครับทันครับเอาครับตะกร้อสายหลอนเอ้าเฮ้ยเอาเป๋เป๋โอ้โหเจ้าบอลครับ
ผู้ใดจีบมากกว่าดิ
บอลครับเจ้าบอลอยากเก็บ
เบิ้ง FC เขาเนี่ย FC
ไหน เหรอ FC
FC เขา
อ๋อ F ฝั่งนู้นเหรอโอ้จัดไปครับ
ต้น ต้น
เอา
กูแบ่ง200 นะ
เห็นปีศาจขาไม่ดีครับเจ้าบอลบอกอยากคิมครับอยากคิมได้คิมแล้ว ได้คิมแล้วเจ้าบอล นะ เสิร์ฟดีดีครับเจ้าบอลเอาเปลี่ยนข้างครับเจ้าบอลสู้หน่อยเจ้าบอล เจ้าบอลบอกอยากเก็บนะครับก็ต้องจัดให้เขาครับเขาอยากเก็บ
จะเล่นไม่ใช่บาเจ้าอ่ะ
เจ้าเหลียงออกให้มันอีก500มันฉลาดไหมมันลง 3,000 มันได้คนเดียว 3,500 ไอ้เหลือเนี่ยมันฉลาดอะไรเรามันยืมให้เราลงให้มัน1,000เอ้ย500อ่ะมันฉลาดไหม
โอ้แต่ก่อนเรียมนี่มันต้องให้เขามันเปิดถ้วยแท่งเนาะแบ่งมา200
ปีศาจหมด
แบ่งไฟแบ่งเจ้า200บ่ได้บ่
เอาไป31เอายังไงครับบอลตะกร้อสายหลอนโอ้โห
บ่คือบ่ได้
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับ นางมาไลกับนายซื่อบื้อบอกบอลสู้ตายทุกเหลี่ยมครับผมใช่ครับเอาครับเสิร์ฟไปไล่เส้นครับลูกนี้โอ้โหแตกกระเจิง โอ้โหเจ้าบอลลูกเสิร์ฟมาแล้วนี่นะครับเจ้าบอลครับ
เอาผู้ใดอ่ะ
ถือหางเยอะนะครับก่อนลงสนามนี่ถือหางเจ้าบอลเยอะเหมือนกันนะครับราคา เอาครับคู่นี้ชิง 10,000 บาทเอาทักทายชัยยานะครับอ่านผิดก็ขออภัยด้วยผมก็งูปลาปลาภาษาอังกฤษภาษาไทยก็ยังอ่านไม่ออก เอาครับมาดูเกมเสิร์ฟของเจ้าบอลนะครับแต่ก็สายหลอนครับ บอลเสิร์ฟไปอย่างแรงครับปีศาจลูกนี้ออก
ผมรับบ่เป็นเนาะ
นี่ กระดูกกบก็กระดูกแขมาพอกันเนาะเอ้ยผมงึดผมงอ
เอาครับมาดูเกมเสิร์ฟปีศาจตะกร้อ7-1หรือเปล่าครับเสิร์ฟยอดครับเจ้าบอล โอ้โหไม่ข้าม เอาเซกุดอน ทักทายนะครับแต้มเท่าไหร่ครับ1-7นะครับ1-7เอาครับย้ำปีศาจครับ เอาครับ10,000 บาทครับลูกนี้โอ้ยเน็ตขาดลูกนี้ปาดไม่ข้าม เอาเจ้าต้นพม่าก็ถือหางฝั่งเจ้าบอลนะครับนี่ครับแน่นเอียดครับคนครับ เอาครับดูครับ เอาครับตะกร้อสายหลอนเสิร์ฟครับเจ้าบอลครับ2-7เสิร์ฟไปปีศาจเปิดหัวลากหักมาหน้าเน็ตแล้วก็ตีหัวเจ้าบอลโอ้ลูกนี้
บ้า
โอ้หวัดดีท่านที่เข้ามารับชม84ท่าน ขอบคุณมากนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยขอคนละ1ไลค์1แชร์ คู่รองคู่เอกวันนี้นะครับชิง เงินรางวัล 10,000 บาท
เตะโอโลโนคู่นี้
ครับปีศาจ
ตายแล้ว
เสิร์ฟนะครับ7-2เกม12นะครับปีศาจเสิร์ฟโอ้หลงครับลูกนี้หลงโอ้โหโยกไปก่อนปีศาจตัดมาขาซ้ายลูกนี้ต้องบอกว่าหลงจริงๆนะครับ ครับทักทายปัญจพลนะครับกบศรีวิลมนะครับ พนมอุ่นจันทร์นะครับเอาครับเสิร์ฟมาครับปีศาจยังไงเอาบอลแก้ครับลูกนี้แก้ลูกนี้ออกโอ้โหลูกเสิร์ฟปีศาจนี้ทำลายเจ้าบอลนะครับไม่มีโอกาสได้ลากเตะลากปาดลากกระทืบตีหัว
ออกมามาซ้อมกันนี่ เสียวัด
โอ้โหชิงตั้ง 10,000 บาทครับเจ้าบอลครับได้แต้มเดียวครับเจ้าบอลบอกอยากเก็บอยากเก็บแล้วได้สมใจครับเจ้าบอล อยากเก็บก็เลยจิตต้องจัดนะครับ เอาครับมาดูเกมเสิร์ฟ2-9นะครับเอาครับเสิร์ฟไปไล่เส้นขาซ้ายปีศาจลากเข้ามาแล้วก็หัวครับหัวเกี่ยวหลังเท้าขึ้น แล้วลูกเก่งมาแล้วครับลูกปาดของเจ้าบอล โอ้โหมาแล้วครับบอกต่อ50-1นะครับโอ้โหมีจ่ายเขาหรือเปล่าครับ ทักทายวิชาญนะครับ จตุพจน์เหมนิธินกน้อยโคราชเอาครับมาชมปีศาจครับ 10,000 บาทครับลูกนี้เน็ตขาดปาดไม่ข้ามนะครับเอาไม่แน่นะครับผมบอกก่อนอย่าประมาทนะครับเพราะว่าเจ้าบอลนี้ เคยชนะเจ้าคอปบางพีน้อยที่สนามสาธุประดิษฐ์34มาแล้วนะครับนี่แหละครับชนะคอปบางพีน้อยนะครับ
แล้วมองซุมื้อได้นี่
เอา114 เอ้ย104ท่านขอบคุณนะครับเป็นที่รับชมนะครับ
แต่ว่า
เอาครับ
เขาสิเมืองสดเขาเมืองจังได
เอา
ของเขาคอยเมืองเจ้าแต่ว่าย้อนหลัง
เหรอเข้าไปดูดิก็กดเข้าไปเลย นัดไก่แจ้ก็ขึ้นแล้ว
บ่ YouTube ไหมเขาเมือง YouTube
อ๋อผมไม่ได้เข้า YouTube นะ เพจธรรมดานะ
ไอ้
Facebook นะ
ไอ้ YouTube มันเป็นไอ้ตะกร้อ มันมีเอฟเอเทปโยของเจ้านำเทปโยกับไอ้
อ๋อเทียบโย
บ่มันมีคู่กันแม่นบ่
ปกติบอลดีกว่าครับดีกว่า
บ่สมมุติเฮาสิเบิ่งสดเฮาเบิ่งจังได
ไอ้ทูผมไม่รู้นะ ต้องถามเทพ เอาตอนนี้เทพอยู่ไหนครับเทพน่าจะอยู่ในร่มครับ เอาครับ9-4ครับเสิร์ฟมาเจ้าบอลขาซ้ายครับเอาครับเจ้าบอลครับถ้าไม่เก่งไม่มีดีไม่เตะแน่นอน 10,000 บาทโอ้โหเตะออก แต่ก็สายหลอนครับวันนี้ต้องใส่ต้องหลอนหลอนทั้งคืนแน่ครับหลังจากแพ้10-4นะครับเอาครับ เสิร์ฟมาครับเจ้าบอลนั้นได้ความสดเอาแล้วครับลูกนี้ครับลูกเก่ง ก้านคอเจ้าตีครับนิดเดียวครับ ไปนั่งทำไมตรงนั้นเจ้าตีจะโดนก้านคอแล้วครับ
10 รอง 10 รอง
ตี <laughs> เจ้าตีฉายากระเป๋าฉีกตีเซียนตีกระเป๋าฉีกเสียไปขาซ้ายปีศาจลูกนี้โอ้โห เอาครับ5-10นะครับเอาครับ5-10เอาครับเจ้าบอลเจาะขาซ้ายได้แต้มนะครับ5-10เอาครับเกม12นะครับเสิร์ฟไปขาขวาครับตอนนี้เอายังไงปีศาจลากเข้ามาครับหยอดครับลูกนี้โอ้โห
ลูกเสือเป็นร่อง
ทักทายลิสซันแบ็ก
นี่บ่ตะกร้อไทยแลนด์นี่บ่
ฮะอันนั้น ของเทพโยไม่ใช่เหรอ
บ่ของเจ้ามันของเจ้ามันเป็นอิหยังก่อน
ของผมมัน
โอ้ยเฟียดก็สีด่างมูจักได้ยังไง
เข้าไปเฟซผมเลยผมไม่ได้เข้าไป YouTube นะ
เฟซข่อยเคยเข้าอยู่มันหายไป
ผมไม่ได้เข้า YouTube นี่แหละเทพโย ผมเล่นไม่เป็นหรอกอย่าถามผมทูมูฟ
บ่เล่นเฟซไอ้เขา
ผมรู้จักแต่ทูมูฟ YouTube ผมเข้าไม่เป็นเอาเซฟมา
เอาไปในเฟียพิมพ์ซื้อมันก็เด้งขึ้นแล้วครับ
หน้าไก่แก่นบ่
โอ้โหยังไงปีศาจลูกเก่ง
น้าไก่แก่เยาวราชอ่ะ
ตะกร้อสายหลอนจบเกมกับเจ้าบอลก็แพ้ไปโอ้5-10
น้าไก่แก่เยาวราชมันขึ้นเลย
เคยเข้าอยู่เด้ เนี่ยไอ้แก่
5-10
นี่บ่นี่บ่ นี่บ่
ใช่ครับ
มันมีสองอันเด้ตัวนี้บ่
จะมีรูป เด็กนักเรียนยืนอยู่ข้างบนนะเสื้อขาว
ตัวขาวบ่
เหลี่ยม
ตะกี้ข่อยเคยเข้าอยู่แต่ว่ามันออกไป
ใส คักปีศาจนะฮะโอเคนะครับสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมใช่
นี่บ่ก็ตัวนี้บ่ตามนี่บ่
เพื่อนก็ได้แล้วเต็ม โอเคครับสวัสดีทุกท่านนะ
มาเด้อ
ครับ
ไอ้ตอนสดมันบ่เห็นนะมัน มี